นายบุญเสริม อิ่มหนำ กำนันตำบลลานหอย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกเทศบาล จิตอาสา และประชาชน ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิงหมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูร กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ลานอเนกประสงค์ หมู่ที่ 2 ตำบลลานหอย เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและความร่มรื่นสวยงาม ให้กับพื้นที่บริเวณลานอเนกประสงค์ของหมู่บ้าน